กลบทุกข่าวก็คือ รัฐมนตรีสายล่อฟ้า
ค่ะ
วรภัค ธันยาวงษ์
ลาออกแล้ว
ประกาศไขก๊อกเพื่อ save อายุของรัฐบาลอนุทิน
มีผลเมื่อวาน ยี่สิบสอง ตุลาคม ลาออกเลย ไขก๊อกเลย
ที่มาที่ไปของรัฐมนตรีสายล่อฟ้าน่าจะถอดไว้เป็นบทเรียน
ค่ะ อืม
มาเริ่ม kick off จากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
คุณวรภัคช่วยว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีโควต้าคนนอก
ใช่ค่ะรัฐบาลคุณอนุทิน
กลายเป็น กลายเป็นรัฐมนตรีสายล่อฟ้าไปได้อย่างไร ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เอาข้อมูลขึ้นจอเลยนะครับ
ไล่เรียงไปพร้อมๆกัน
เอาข้อมูลขึ้นจอเลยนะครับ
ค่ะ
เอกสารหมายเลข A โอเคบนจอในขณะนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของความวิบัติทางการเมืองของใครก็ไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
บนจอในขณะนี้หยิบฉวยมาจากเว็บไซต์ของกลุ่มธุรกิจที่มีชื่อว่า
บีไอ
บีไอ ซี Group
กรุ๊ป
บี ไอ ซี Group มีธุรกิจธนาคารอยู่ในเขมร
ค่ะ
และว่ากันว่าก็มีสาขาอยู่ในประเทศลาวด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในเว็บไซต์ของ บี ไอ ซี Group ครั้งแรกเลย แต่ขณะนี้เขาปิดไปแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเขาโชว์หน้าโชว์ตา chairman ก็คือประธานก็คือเจ้าของเขาโชว์หน้าโชว์ตา
อืม
ภาพของเจ้าของ บี ไอ ซี Group บี ไอ ซี Bank
ค่ะ
ขณะเดียวกันเขาก็โชว์หน้าโชว์ตาที่ปรึกษาใหญ่ของ
ที่ปรึกษา
บี ไอ ซี Group บี ไอ ซี Bank ที่เป็นคนไทยอีกสามคน
ค่ะ
บนจอซ้ายมือสุดหมายเลขหนึ่งก็คือยิมเลียก
ยิมเลียก ใช่ค่ะ เป็น chairman แล้วก็ board member นะคะ ของ บี ไอ ซี Group ค่ะ
ก็คือเป็นประธานพูดง่ายเป็นเจ้าของนั่นแหละ
เจ้าของ เอาภาษาเข้าใจง่ายๆเจ้าของ
พูดกันง่ายๆยิมเลียก
เจ้าของ บี ไอ ซี Group
ไอเด็กหนุ่มคนจีนคนเนี้ย
อืม
หน้าใสกริบคนเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเจ้าของ บี ไอ ซี Group บี ไอ ซี Bank
ค่ะ
ส่วนหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ก็คือสามคนไทยที่ปรากฏชื่อเป็นที่ปรึกษาของ บี ไอ ซี Group เริ่มจากคนที่สองก็คือ
ค่ะ นี่เลยค่ะ คุณวรภัค ธันยาวงษ์ค่ะ
โอเคหมายเลขสามก็คือคุณอาลีพงษ์
คุณอารีพงษ์ผู้ชอุ่ม
ผู้ชอุ่ม
คุ้นใช่ไหม
อดีตปลัดกระทรวงพลังงาน
ค่ะ เกษียณไปนานหลายปี
และ อื่นๆอีกมากมาย
อยู่คลังมาหลายตำแหน่งมากอืม
บุคคลหมายเลขสี่เขาเรียกกันในยุทธจักรว่าบิ๊กหิน
บิ๊กหิน ชื่อปรากฏว่าวิษณุปราสาททองโอสถ
พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ
แต่จริงเป็นตำรวจเอกค่ะ เป็นตำรวจอืม
อดีตเจรตำรวจแห่งชาติ
ตำแหน่งสุดท้าย
ปัจจุบันหลายตำแหน่งเหลือเกิน
ค่ะ
เอาเป็นว่าสอง สาม สี่ มีชื่อโผล่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาของ บี ไอ ซี Group ได้อย่างไร
เป็นคนไทย
และทำไม ฟ้ามาจึงผ่า ที่คุณ
ไปที่หมายเลขสอง
วรภัคหมายเลขสองแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่องนะต้องดูข้อมูลถัดไป
ค่ะ
โฟกัสไปที่คนที่หนึ่งเลยโฟกัสไปที่ยิมเลียกเลย
ค่ะ
โฟกัสไปที่ยิมเลียกเลยนะฮะ
อ่ะมาแล้วคนนี้แหละค่ะ
โอเค
เห็นหน้าชัดๆไหม เด็กหนุ่มที่พี่ดนัยว่า
ไอเด็กหนุ่มคนนี้แหละ เป็นหนึ่งใน สี่สิบสาม blacklist ของทางการสหรัฐของทางการอังกฤษ โอเคนะ คนไทยจะไปเป็น director จะไปเป็น advisory ของธุรกิจต่างชาติ ธุรกิจที่ต่างประเทศ ไปช่วยงานไปเคลื่อนงานไปเคลื่อนธุรกิจอะไรต่อมีอะไรไปเป็น
ที่ปรึกษา
เยื่อใยสายสัมพันธ์ให้กับธุรกิจของใครที่ต่างประเทศมันไม่แปลก
อืม
แต่ที่กลายเป็นประเด็นก็คือนายยิมเลียกคนนี้เป็นหนึ่งใน สี่สิบสาม ที่ถูกสหรัฐและอังกฤษแบล็คลิสต์
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่ง
ข้อกล่าวหาก็คือพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์
ใช่ค่ะ
และพัวพันกับขบวนการฟอกเงินสแกมเมอร์
ฟอกเงิน ใช่ค่ะ เนี่ยแหละคือประเด็น
เรื่องใหญ่ เมื่อเจ้าของบริษัทมีปัญหา เมื่อหมายเลขหนึ่งมีปัญหาสอง สาม สี่มันย่อมต้องมีปัญหา
ค่ะ
และทีนี้โฟกัสไปที่หมายเลขสองคุณวรภัค ที่กลายเป็นสายล่อฟ้าในทางการเมืองก็เพราะว่า คุณวรภัคจากนักธุรกิจวันนี้ เคลื่อนเข้าสู่เส้นทางการเมือง
และมีตำแหน่ง
ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ถือว่ามีตำแหน่งและมีบทบาทสำคัญไง อืม
แค่เป็นรัฐมนตรีมันก็แย่อยู่แล้วบังเอิญบังเอิญเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วย
ค่ะ
กระทรวงการคลัง มีหน้าที่ ป้องกันปราบปราม อะไรต่อมีอะไรที่มาจากสแกมเมอร์ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ และเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินต่างๆด้วยอืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้องจัดการ
ปรากฏว่าปรากฏว่าคนที่มีชื่อเป็นที่ปรึกษาของบริษัทสแกมเมอร์ของธนาคารสแกมเมอร์ของกลุ่มธุรกิจสแกมเมอร์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
ค่ะ
มันก็กลายเป็นสายล่อฟ้า
ใช่ นี่ยังไม่ได้ว่าถูกผิดใดๆนะ อันนี้เอาข้อมูลนะ ข้อมูลก่อนนะ ใจเย็นก่อนอืม
เรา พูดในมิติการเมือง
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้บอกว่า บี ไอ ซี Group ชั่วร้ายเพียงแค่เราบอกว่าทางการสหรัฐทางการอังกฤษเขาชี้ไปที่ยิมเลียกแล้วบอกว่า ไอ้เด็กหนุ่มคนจีนคนนี้มันชั่วร้ายเพราะมันเป็นสแกมเมอร์
ใช่ค่ะ ตามข่าวกล่าวอ้างของสหรัฐกับอังกฤษนะ อืม
รับทราบกันตามนี้
ค่ะ
ถูกผิดมันต้องรอบรรทัดสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรม
ยังมีอีก
แต่ในทางการเมืองหมายเลขสองคุณวรภัคเข้ามาเป็นช่วยว่าการกระทรวงการคลังระเบิดมันก็ลงฟ้ามันก็ผ่ามันก็แค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
นี่ก็คือความวินาศทางการเมือง ถูกไหมครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะโอเค
อ่ะ มาดูกันต่อ
เราเห็นจุดตั้งต้นของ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 เรื่องทั้งหมดแล้วนะ
ของเรื่องนี้ ใช่ค่ะ